แต่เมื่อวานมันมีสี่ทีมันเลยเป็นยี่สิบสอง
อะไรวะ
ใช่ป่ะมันก็เลยเป็นยี่สิบห้าทุกอย่างมันจะเป๊ะลงที่ยี่สิบห้าแล้วก็จะติดทีที่ยี่สิบห้า
เออไม่เข้าใจ เนาะทำไมมันต้องยี่สิบห้าเนี่ย
เพราะวันนี้ผมก็เปิดเพลงเหมียวเหมียวทั้งวันแล้วไม่ต้องกลัว
<laughs> แล้วแมวอ่ะแล้วแมวอ่ะแล้วแมวอ่ะ
เหมียวเหมียวนำโชค นะ
แล้วแมวอ่ะ
อะไรผมมีหมา
อืมหมามันไม่นำโชคกันเลย
หมาในปากก็แหละ
ไอ้ที่บ้านกูเลี้ยงแมวมาดีเลยถ้าข้ามมึงไปมากูก่อนก็ได้นะ
ใช่เหรอข้ามได้เหรอ
เออข้ามได้เลย
ข้ามเลยเหรอ
เออข้ามไปเลย
ไม่แต่เหรียญเยอะนะ
เจ็ดโอ้โหแค่เจ็ดสิบทีเองข้ามได้เหมือนกันนะ
ผมคิดว่าพี่น่าจะซวยกว่าผมป่ะ เรามา
เฮ้ยซีซั่นก่อนกู
เราวัดกันไหมใครซวยกัน
กูตีสิบ ซีซั่นก่อนกูตีสามสิบหกที
ซีซั่นก่อนไงไม่ใช่ตอนนี้
ไม่เหมือนมึงอ่ะร้อยเจ็ดสิบ
นั่นซีซั่นก่อนเอออย่าเอาอดีตมาพูดเขาเรียกว่าอย่าเอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลยเจ็ดสิบที
อย่างน้อยก็น้อยกว่ารอบที่แล้วเจ็ดสิบทีเอง เป็นไงไม่ต้องถึงร้อยเจ็ดสิบ
แต่มันได้แค่ไม้กอล์ฟไปเลย
เจ็ดสิบก็ได้แล้วเว้ย จะไล่หวดให้ยับเลย
เดี๋ยวนี้
วันเนี้ย ตีหัวให้แตกให้หมดเลยหัวแบะเลย
ตีไปก่อนให้ติดก่อนเนี่ย
ผมจำได้ผมเคยจับเบสบอลครั้งหนึ่ง
ถ้าเหยียบเมื่อไหร่อะ
ตอนนั้นไงเบสบอลอาราล้านอ่ะ เออเบสบอลนั่นแหละ สมัย สมัยที่
วันเมืองระเบิดเหรอ
เออเออแหละ นั่นแหละ ครั้งสุดท้ายที่จับเบสบอลตีอย่างมัน บอกเลยผมเก็บหมดไม่มีตีเพื่อนด้วยนะผมบอกให้
หรอ
ก่อนจะตีผมบอกพี่พิงหลบไปพี่พิงกระโดดขึ้นรถผมฟาดโบะล่วงเลยเป็นไง เขาเรียกว่า teaming teamwork ไม่ติดยังไม่ได้ตีเลย นี่
ไปสามที มาดีมาเอาตั๋ว
我们一起学猫叫，
เอาอะไร
一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，
สองหกหกครับพี่
喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，
ดูดิ มีคนอยู่ป่ะ
ไปลีลาหน่อยนึงเปิดเพลงนะ
<laughs>
อยู่ข้างบนก่อน เดี๋ยวโดนตีแตก
แข่งรถมา
รูปแมวใครก็ไม่รู้
要当你的小猫猫。我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑。
เฮ้ยเอายัง เฮ้ยมันกรีดอยู่ปะวะติดปะวะ ผมก่อนไม่น่าติดแล้วล่ะ
我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都
อาตีต้องเปิดลูกแมวอ่ะ
ใช่แล้วแมว
สุดท้ายแล้ว
ทีที่สามละยี่สิบห้าของมึงละ
อ้าว เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่มาจริงมาจริง
ใช่เหรอ ใช่เหรอเฮ้ย
มาจริง ครั้งที่ยี่สิบห้าจริงผมบอกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรา
ติดเฉยเลย
มา
ซื้อประกันซื้อประกันซื้อประกันกระเป๋าอะไร
มีคนต้องนอนดึกแล้วอ่ะหนึ่งยี เอ
กระเป๋าสองหกหกครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย มาดีประกาศเราไปเกตได้ด่วนเลย
ไป
สามดอนเองพี่
ซื้อประกัน อ่ะ
ฆ่ามัน
เอาประกันก่อนเลยอย่างแรก
เจ็ดวันนะซื้อเจ็ดวันนะ
ไปฆ่ามัน
มาแล้วไอ้นี่แล้ว
อ้าว
เยี่ยแมวใช้ได้เหรอพี่ เห็นไหมกูบอกแล้วว่าเนี่ยมึงตีติด
อ้าวดึงมันไม่เข้าอ่ะผมดึงอีกทีตังค์ติดลบปะเนี่ย
ใช่เหรอ ติดลบ เงินหายปะ
ยังไม่หาย
ดีเลยปะวะ
วางมาหลายใบนะ
เออลองไม่มาสองใบติดนะเงินหาย
เจอเงินติดลบแบบนี้นะ
เปล่าจำนวนหรือเปล่า
เออลองลองใหม่ เชี่ย
แมวนำโชค
ปะ
พี่ดึงสองทีแล้วมันยังไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่อะ
ติดลบแน่นอน เนี่ยตังก็ไม่ลดดึงก็ไม่เข้า
แต่ห้ามออกนะออกแล้วเข้าไม่ได้นะ งั้นก็ถ่ายเป็นหลักฐานไว้อะถ่ายเป็นหลักฐานไว้
มีหลักฐานตัวเองแล้วเนี่ย
เงินไปยัดธนาคารถ่ายเป็นหลักฐานไว้ว่าเราซื้อแล้ว เป็นหลักฐานไว้แต่อย่าเอา เงินสดลง
ได้บัตรมายัง
บัตรก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ที่อะไรเลยเงินก็ไม่ออก คือคือมันซื้อไม่ได้แหละ
เก็บประแจก่อน ไอ้เหี้ย
แล้วมันมีประกาศได้รับเจ็ดตีด่วนๆหนึ่งร้อยใบ
เฮ้ยเอาหนึ่ง <laughs> คนลุกคนลุก
ไป
โอ้ยขึ้นผิดเลย
นั่นแม่ง
ใจแล้วมี
ลกเหรอลกเหรอ
ลอกแล้ว
มีไม้ มีไม้อยู่ยาวแล้ว
เราจะไปลองไม้ก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไป
<laughs>
war zone ซะหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวหาว่าเราหนีเข้า war zone หรือเปล่านะ
พี่ผมว่าเราต้องเก็บเก็บเรา
ไม่ได้เลยพี่ลุงบอกว่าห้ามไปแตะเลยพวกเราตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ห้ามเข้าไปในนั้นแล้วจนกว่าจะเรื่องนี้จะจบ
ก็ลองไม่ได้ดิ
อ้า น้องแมว
ไปเก็บที่เก็บ
ทุกคนติถ่ายเอ่อตัด ตัดตอนตีติดแล้วก็ตัดตอนที่ผมดึงบัตรประกันให้ดูหน่อยดิ
สองพันแต้มจะได้ตีแล้ว
ให้หน่อยดิ คนต่อไปอาจเป็นคุณ <laughs>
เจ็ดสิบสี่
เชื่อมึงตีติดนี่ก็
เฮ้ยก็นี่ไง เจ็ดสิบ
แค่แค่มันเพิ่มมาคนนึงก็เกมมันก็เกือบพลิกแล้วนะ
อยู่แล้วอ่ะก็เปลี่ยนแล้วอ่ะผม
ใช่ เจ็ดสิบลุงไงพี่สมชายห้าสิบผมลดเหลือยี่สิบห้าพี่ก็ห้าพี
ผมเปลี่ยนเยอะอ่ะ เหลือสิบสักสิบที
อือหือ
ห้าพีมันเกินไป
เพิ่มลดมาเรื่อยๆผมบอกแล้ว
เฮ้ยชนอะไรวะ
เออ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 
นี่ไงได้หรือยังอ่ะได้ยังอ่ะตัดคลิปให้หน่อยทุกคนตัดคลิปให้หน่อย
เดี๋ยวนะมึงขาดกี่แต้มนะสองพันเองเหรอ
ใช่ครับพี่ผมขาดร้อย
เพราะในรถผมมี
สองพันก็ร้อยก็ร้อยก็ร้อยเจ็ดเองดิ
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าใบสามสิบใบแล้วพี่ในรถอ่ะ
ใช่พี่
เออก็เอาไปดิก็เอาไปก็เอาไปนี่มาดิ
แป๊บเดียว
ก็ไปแลกมาดิ
วันเนี้ยผมว่าผมปีสามแล้ววันเนี้ย
เป็นไงอ่ะ
วันนี้เขาเปิดเหรอหรือว่าไง
เป็นไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บทีไปแรก
วันนี้มีกิจกรรมเกรดเอด้วยพี่
เออพี่เดี๋ยววันนี้เขาให้เกียรติเอด้วยตอนสามทุ่ม
น่าจะแจกเยอะอยู่อ่ะเพราะว่ามันนานแล้วอ่ะเขาไม่เปิดโรงเรียนอ่ะ
น่าจะแจก วันเนี้ยชัวร์ปีสามชัวร์
อันนี้คลิปอะไรเหรอ คลิปเตรียมอาวุธติดแล้วก็คลิปตอนซื้อบัตรเออโอเคครับซื้อบัตรประกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ อ่าเดอะโซแบงค์ขอบคุณนะครับผมแล้วก็ตอนตีอาวุธติดด้วย ถ่ายให้ผมตัดให้ผมหน่อยนะ เอี้ยขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะ
แต่ทำไมเราตามหา ทำไมมันมีแต่มันเจอเราอย่างเดียวหรือว่าเราประมาท
<laughs> ก็เมืองเก็บ ที่เก็บโค้กอะเจอประจำอะ
เจออะไรพี่
เจอคนไหม โดดไปเลยไหม
เข้าไปด้วย
นอนแมว